กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครตู้กาชาณปัจจุบันครับผมนั่นก็คือตัวละครของตัวของน้องมิซากินะครับผมและอีกตัวหนึงนะครับผมก็คือตัวของฮาสึโกะนะครับสองตัวละครนี้ถามว่าในอนาคตครับผมนะมีบทบาทอะไรไหมนะครับผมนะความสำคัญในการกดกาชา 2 ตัวนี้จำเป็นอีกหรือเปล่านะครับนะคลิปนี้จะมีคำตอบให้นะครับนะและหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ครับก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกได้เลยครับ เอาละครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า 2 ตัวละครนี้นะครับเป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับผมนะเราสามารถเปิดหาในส่วนของกาชาได้นะครับผมนะแต่ถือว่าการที่ตู้ละครกาชาเหล่านี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะดันดาวได้นะครับนะก็คือสามารถที่จะเปิดกาชาเพื่อเพิ่ม rate ในส่วนของเศษตัวละครเอามาอัพตัวละคร และทั้ง2ตัวละครนี้นะครับนะก็เป็นตัวละครที่มีการใช้งานครับผมถ้าหากต้องตั้งใช้งานจริงเนี่ยก็อย่างน้อยก็ควรต้องอัพประมาณ 5 ดาวขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ นะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถนะครับผมนะของตัวละครเหล่านี้เนี่ยยังจำเป็นในยุคปัจจุบันไหม และก็เช่นเดียวกันนะครับนะตัวล่าสุดครับผมก็คือตัวของน้องมิซากินะครับนะตัวละครตัวนี้จะมีของรักเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับนะในวันที่ 23 นี้ครับซึ่งของรักตัวส่วนนี้จะเพิ่มค่า attack ครับผม base ของมิซากิสูงขึ้นนะครับนะ ก็ในส่วนของตัวละครมิซากินะครับนะเราต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในตัวละครที่มีค่า attack สูงนะครับผม ที่สุดในสมัยก่อน <laughs> ตอนนี้ล่วงเป็นที่ 2 ไปเรียบร้อยนะครับนะที่ 1 ตอนนี้จะเป็นตัวของน้องโมบิจินะครับนะ ก็ที่ 1 นี่คือโมบิจิที่ 2 ก็จะเป็นมิซากิครับผมนะแล้วก็ที่ 3 จะเป็นฮิบิกิเชียร์ลีดเดอร์นะครับนะก็ประมาณนี้ ซึ่งแต่ละตัวแต่ละตัวแหมน่าใช้สุดๆทุกตัวเลยนะครับนะโมบิจินี่คือถ้าเกิดไม่ปลดดาวปลดปืนนี่ก็อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับนะมิซากิก็ถือว่า skill ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะค่า cost ครับผมอยู่ที่ค่า cost 5นะครับนะและ skill นี้ก็จะทำการโจมตีถึงนานถึง 48 วิก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะและถ้าเกิดอัพ skill ที่เต็มขึ้นมานะครับนะก็เป็นหนึ่งใน skill ที่มี damage ที่สูงมากอีกอันหนึ่งนะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดัน skill ครับผมให้สุดด้วยนะไม่งั้นก็ไม่ไหวนะครับนะแล้วก็ต้องเป็นศัตรูที่ห้ามเคลื่อนที่ด้วยแต่เกิดศัตรูเคลื่อนที่ด้วยก็ยิ่งลำบาก คือเงื่อนไขการใช้งาน skill มันยุ่งยากมากครับนะหนึ่งก็คือศัตรูต้องห้ามเคลื่อนที่นะครับนะสองศัตรูต้องเป็นศัตรูที่มีเป้าหมายเป้าใหญ่ครับเพื่อให้โดนในส่วนของรัศมีการโจมตีนะครับนะ ก็ยิ่งทำให้การเล่นในตัวของตัวมิสกิครับเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆนะ ต่อมานะครับผมนะในส่วนนี้ก็จะเป็น skill เพิ่มค่าโจมตีนะครับผมนะก็ยอมรับว่า buff นี่น่าใช้ได้เลย ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็น skill ติดตัวครับผมเพิ่มค่าโจมตีอีกเช่นเดิมนะครับนะต่อมาครับผมก็จะเป็นการนะครับผมนะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมครับผมนะตามเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมนะเมื่อถูกโจมตีนะครับนะก็พูดง่ายๆก็คือเราต้องพยายามเอา debuff ครับผมไปแปะตัวละครตัวนั้นเยอะๆนะครับนะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการปลดปืนนะครับนะเมื่อเราปลดปืนเป็น2ดาวนะครับผมนะก็จะได้ในส่วนของ ค่าโจมตีที่เพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของอนาคตนะครับผมนะที่จะมีเข้ามาครับผมในส่วนของระบบของรักนะครับนะก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของค่าเจาะเกราะให้กับในส่วนของ skill พื้นฐานนะก็ถ้าตัวของมิสกิครับผมก็จะได้ในส่วนของ buff ค่าเจาะเกราะเพิ่มมากขึ้นนะครับนะ ถามว่าโอเคไหมคือมันดีขึ้นอย่างชัดเจนนะเพราะว่าคราวนี้ก็คือจะได้ อย่างที่บอกไปครับผม skill ของมิสกิก็ถือว่าแรงอยู่หลักๆเลยนะเพียงแต่ว่าการเพิ่มค่าเจาะเกราะนะครับผมนะมัน ไม่จำเป็นแล้วไงหลักๆ <laughs> เพราะเนื่องจากว่า damage ครับผมจากตัวละครที่เป็น damage main ของเรานะก็คือจะไม่พ้นเหมือนเดิมครับผมน้องฮีนะของเรานะครับนะมันมากพอนะครับผมที่จะเอาศัตรูตุยเย่ได้ไม่ยากนะครับผมนะการที่ทำให้ตัวของมิสกิครับผมนะได้รับของรักมาและก็เก่งขึ้นใช่มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นเยอะด้วยนะครับนะเก่งขึ้นเยอะด้วยแต่ก็แค่นั้นแหละครับเพราะว่า มันไม่ต้องเสียเวลาไปปั้นนะหลักๆก็คือเราไปปั้นฮีนะเลยและมันตอบโจทย์ได้นะครับนะดังนั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเรามีฮีนะอยู่แล้วเนี่ยมิซากิก็กลับบ้านนะครับนะ เก่งขึ้นจริงๆนะมีการตีเจาะเกาะเพิ่มขึ้นมาถือว่า skill ที่ดีมากแต่ก็มาสายไปนะครับนะสำหรับน่าสงสารมากในส่วนของตัวมิซากินะครับในรอบนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรอปั้นอาเรียสในอนาคตเดี๋ยวก็รอดูไปก่อนก็ได้นะ อ่ะอีกตัวนึงครับนะเรามาดูตัวต่อไปเลยดีกว่าก็คือตัวของฮัตสึโกะนะครับฮัตสึโกะค่อนข้างจะถึงบอกเลยว่านี่คือตัวละครนะครับผมที่ยังสามารถใช้ได้ในปัจจุบันในส่วนของทีมอาเรียสเลยนะสำหรับตัวฮัตสึโกะครับผมนะในการใช้งานบทบาทนะครับนะก็จะมีบทบาทดังต่อไปนี้เลยนะครับอันแรกเลยก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของการเอาไปลง raid boss นะครับผมนะคุโรคังเงะครับอันนี้เราก็เพิ่งจะเจอนะฮัตสึโกะถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทมากๆในการรับมือ raid boss ตัวนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าถามว่าไม่มีฮัตสึโกะเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับนะเพียงแต่ว่าการที่เรามีฮัตสึโกะเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับนะถ้าเกิดคุณไม่มีฮัตสึโกะคุณก็ต้องไปใช้โคโคนะนะครับนะก็มีความหวาดเสียวในเรื่องของการลงเหมือนกันหรือจะเป็นในส่วนของทีมโครุอันนี้ก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยทีมของฮัตสึโกะนะครับผมในการลง raid boss คุโรคังเงะที่เราเจอกันต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ อีกอันนึงครับผมนะก็คงจะเป็นในส่วนของการลง raid boss ฮิโรนิมัสนะครับนะฮิโรนิมัสเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของการคอยช่วยฮิวตะเกียงนะครับผมนะช่วยเสริมให้ถ้าเกิดเวลาในกรณีที่เรามีฮิวไม่พอหรือฮิวเราแรงไม่ถึงนะครับนะคุณก็สามารถใช้ฮัตสึโกะครับผมในเรื่องของการคอยช่วยฮิวตะเกียงแล้วก็ support ทีมได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเราติดคำสาปขึ้นมาปุ๊บนะครับผมขอแค่เราใช้ฮัตสึโกะครับผมฮิวจนเลือดเราเต็มคำสาปก็จะหายทันทีนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ช่วยได้มากเลยนะถ้าเกิดใครที่ลงอีเซนผ่านแล้วนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดคุณไปลง Torment ในอนาคตฮัตสึโกะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากไม่ต่างกันนะครับนะ ก็ถือว่าตอนนี้มี raid boss ให้ใช้งานครับผมหลักๆก็คือ2ตัวนะก็คือ คุโรคังเงะนะครับผมนะกับฮิโรนิมัสแต่ฮิโรนิมัสนี่ก็เราก็มีทีมอื่นแทนนะปัจจุบันเขาใช้โคโคนะแทนเพราะว่าโคโคนะเนี่ยเขาช่วยฮิวไม่พอยังช่วยลดค่าคอร์สให้ด้วยก็กลายเป็นว่าปัจจุบันโคโคนะเลยค่อนข้างจะมีภาษีดีกว่าในเรื่องของการใช้ฮัตสึโกะได้แต่ก็โอเคอยู่รวมๆนะครับ และนอกจากการลง raid boss 2ตัวแล้วนะครับนะฮัตสึโกะเนี่ยก็จะมี content ในเรื่องของการลงพวกด่านทั่วไปนะครับผมนะเพราะว่าการมีตัวฮัตสึโกะคอยช่วยเนี่ยก็ได้ทั้งแท้งนะครับผมแล้วก็ได้ตัว support ในเรื่องของการ heal ในปาร์ตี้ติดไปด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะถามว่าตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับผมนะถามว่าตัวทั้งสองตัวละครนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องฮัตสึโกะครับผมแล้วก็ตัวของมิซากิยังน่าสนใจอยู่ไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวมิซากิเนี่ยถ้าเกิดย้ำไปรอบหนึ่งนะคือมิซากิเนี่ยถ้าเกิดคุณมีฮินะเดรสนะครับนะมิซากิก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะเพราะว่าแค่ damage ของฮินะเดรสก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับนะและฮินะเนี่ยนอกจากการปั้นตัวฮินะเสร็จปุ๊บเราสามารถเอาไปลง content อื่นได้ด้วยทำให้การลงทุนครับผมกับน้องฮินะเป็นการลงทุนแบบทีเดียวและจบนะไม่เหมือนกับตัวของฮัตสึโกะครับผมที่คุณต้องปั้นฮัตสึโกะเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องไปปั้นซาโอรินะครับผมนะก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เป็นการใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะถือว่าเปลืองพอสมควรจึงไม่เป็นที่นิยมในเรื่องของการใช้งานนะครับผมนะตัวของมิซากิก็เรียกว่าเอาไปโดยสมบูรณ์ก็ว่าได้นะครับนะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสงสารมากครับผมในส่วนของตัวน้องมิซากิของเรานะครับนะสรุปก็คือมิซากิก็คือข้ามนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องปั้นไม่ต้องยุ่งนะครับนะถึงแม้จะได้ของรักมาเก่งขึ้นเยอะแต่ก็มาสายเกินไปนะครับนะ <laughs> ก็จบนะครับผมในส่วนของมิซากิครับส่วนตัวของฮัตสึโกะนะครับนะการใช้งาน content นะครับนะก็เดี๋ยวเราก็จะเจอ raid boss ฮิริบัสครับผมตอนตู้ของน้องฮีนะมาพอดีแต่ถามว่าเราจะไปต้องเล่นไหมส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราจะเล่นจริงๆสำหรับฮัตสึโกะเนี่ยก็คือทีมเรามีไม่พร้อมนะครับนะดังนั้นเนี่ยประมาณว่าเฮ้ยเราไม่มีทั้งโคโคนะเราไม่มีโคฮารุหรือโคฮารุเรายังแรงไม่พอนะครับนะคุณก็ต้องใช้ฮัตสึโกะครับผมคอยช่วย support ทีมได้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งนะในเรื่องของการช่วย support ทีม เหมาะสำหรับคนที่ตัวละครไม่พร้อมนะครับนะ และถ้าเกิดต่อให้ในส่วนของการลงนะครับผมตัวละครไม่พร้อมก็ตามเนี่ยคอนเทนต์อื่นฮัตสึโกะก็ลงได้อย่างเช่นอีกหนึ่งคอนเทนต์ครับผมที่มีการใช้งานบ่อยมากๆก็คือคอนเทนต์ arena นะครับนะ arena เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจะมีการใช้ฮัตสึโกะครับผมอยู่ในปาร์ตี้นะก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่และการป้องกันครับผม arena ก็อย่างที่เห็นอยู่นะว่าค่อนข้างจะถือว่าป้องกันได้ดีมากนะครับนะ เห็นไหมครับผมเนี่ยก็มีคนมาตีผมเรื่อยๆนะก็ยังถือว่าช่วยได้อยู่นะครับและอย่างที่เห็นอยู่ว่าผมก็อยู่ในระดับ top ของเซิร์ฟเวอร์ arena นี้นะการมีฮัตสึโกะครับผมก็ถือว่าช่วยทีมได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะถามว่าฮัตสึโกะมาดีขนาดนี้ฮัตสึโกะต้องเปิดไหม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตู้ฮีนามันใกล้จะมาแล้วหลายๆคนก็น่าจะอยู่ในช่วงของการ save เพชรกันเยอะมากก็กลายเป็นว่าฮัตสึโกะเนี่ยถ้าเกิดตอนกดกาชาตู้ฮีนาและหลุดมานะครับผมก็ขอยินดีด้วยนะแต่ถ้าเกิดให้เปิดกาชาณปัจจุบันนี้ก็คิดว่าไม่ work นะครับนะอยากให้เก็บเพชรไปลงรอลงในส่วนของตู้อาโกะนะครับผมหรือฮีนาเดที่จะมาในอนาคตมากกว่าแต่ถ้าเกิดใครที่กดกาชาออกนะครับผมฮัตสึโกะมาเมื่อไหร่ออกโอหยีมาเมื่อไหร่ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยคุณมีตัวละครที่ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆณปัจจุบันอีกหนึ่งตัวกันแล้วกันนะครับ ก็สรุปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะหากใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ตอบมาได้ถามมาได้เลยนะครับนะทางเราจะช่วยตอบให้นะครับและเช่นเดิมครับผมอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กด subscribe ครับผมหากชอบคลิปนี้และพบกันไปคลิปต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ